ขึ้นเขาขึ้นเขา สวัสดีครับ
ลายเข้ากันกับ
ครับผม ใกล้เข้ากันกับพื้นเป๊ะเลยครับสวยครับผม งานสุโขทัย ตู้เสื้อผ้า บานเลื่อนนะครับราคาโปรโมชั่นครับผม นี่เป็นเตียง แล้วก็มีโต๊ะแป้งครับลูกค้า สั่งชุดใหญ่ครับผมชุดโปรโมชั่นครับ บ้านลูกค้าวิวสวยมาก สวยตรงปกแน่นอนครับผม ช่างถอดเก๊ะให้ลูกค้าด้วยหน่อยว่าสวยเหมือนเดิมไหม ตรงปกทุกอันนะครับทุกตัวครับทุกตู้ครับผมนี่ครับข้างล่างครับ ดูได้เลยครับผม สวยงามครับ โต๊ะแป้งครับ เดี๋ยว โต๊ะแป้งหน่อย นี่นะครับมีเก้าอี้ตัวหนึ่งนะครับดูงานนะครับ นี่ครับงานเก้าอี้ดูด้านล่างครับอยากให้ดูค่ะดูด้านล่างไงครับงานเก้าอี้ สวยงามครับทุกจุดครับ โอเค งานสวยๆแบบนี้ครับผม สวยเต็มห้องพอดี โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม